ตราดอยู่ในชุดสีเขียวนะครับ
ธนพลกลางโสภาชาติชายแสงดาวครับและก็ณัฐวัฒน์ตรงกลางนะครับสองคนประกอบไปด้วยวีรวัฒน์จิร
กำลังจะออกสตาร์ทครับ เริ่มเกมครับ ตราด เจ้าบ้านบุกจากซ้ายไปขวานะครับมาถึงก็วางยาวเลย แต่ยัง พีรพงศ์วางเปิดยาว อ่าพัสกรเก็บได้ แล้วลูกนี้อ้าวหลุดมาแล้วครับซิสเลนเอริเกโดนกระแทกจากด้านหลังไอแซคฮอร์นี่ผู้ตัดสินเป่าด้วยแล้วเดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นตัวสุดท้ายหรือเปล่า
ใบเหลืองครับเดี๋ยวต้องดูเนี่ยครับเจ้าตัวไปหลุดตำแหน่งครับไอแซคฮอนนี่แล้วต้องมาตัดเกมดูจากภาพช้าเนี่ยเหมือนจะเป็นตัวสุดท้ายด้วยครับ
ครับ แต่จังหวะบอลที่
ใบเหลืองกองเชียร์ของโปลิศเทโรนี่หัวใจจะวายเลยครับโอ้โห
โอ้ยลูกนี้เวลลิงตันสมิธเข้าหน้ากลัวครับ โอ้โหแต่
แต่ครั้งนี้เป็นเวลลิงตันสมิธไม่รอดครับโอ้โห จากฮีโร่นัดที่แล้วทำแฮตทริกครับ
อืม
นี่ครับภาพช้าอือหื
โอ้โห
อมุมกล้องมุมนี้เนี่ยเห็นชัดเลย
นี่ครับ ค่อยๆขึงเกมอยู่นะครับใช้ความได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่น กลับมาตรงกลาง ขึ้นมาทางธนวัฒน์ ออกขวามาเลย ณัฐวัฒน์วางไปลูกนี้พักบอลได้แล้วกระดกมาอีกทีเอาแล้วครับแล้วเข้าซ้ายซัดตรงนี้ติดอธิพงศ์โอ้โหเกือบได้อีกแล้วครับมา
เกือบจะได้ประตูของตราดครับโอกาสใกล้เคียงที่สุดในเกมนี้ของเจ้าถิ่นเลยครับ
เจ้าบ้านตราด พรปีชา เล่นใกล้ๆครับแล้วจะได้ตั้งป้อมเปิดมาลูกนี้ได้มงโอ้โหอธิพงศ์โอ้เดี๋ยวดูครับเซฟหรือเปล่ามงกดลงพื้นของคริสแลงเอริเก้
ที่ตามสูตรเลยนะครับแต่มันกระดอนแล้วข้ามคานออกไปครับ
อือหือ
เนี่ยครับเหมือนจะไม่ได้โดนปลายมือนะครับ เนี่ยครับกระดอนแล้วข้ามคานออกไปอย่างน่าเสียดายเลยครับตราด
แต่โปลิศ คืนหลังไปก่อนครับเบิ้ลจังหวะเดียวมาวีรวัฒน์วีรวัฒน์ได้ด้วยแล้วมีช่องมาแล้วครับวาลโดวาลโดถึงช้ากว่าแต่เอสดีดักได้เอสดียิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห กลายเป็นสิบคนของโปลิศเทโรครับขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์
โอ้โหเป็นจังหวะที่โต้ขึ้นมาครับของโปลิศเทโรวาลโดโซเรสครับแต่ต้องชมจังหวะจ่ายของ วีรวัฒน์ก่อนนะครับจ่ายทะลุช่องให้มาให้กับวาลโดแต่ไม่ถึงครับ พีรพงษ์เนี่ยออกมาตัดบอลแล้วไปเข้าทางของเอสตาดี้ดีไซก้อยเข้าไปเลยครับ
นี่ครับ เข้ามาเข้าทางแล้วยิงเหนือเลยนะครับนี่ยิงติดไซก้อยด้วยน้ำหนักเยี่ยมมาก โอ้โหนี่เป็นประตูแรกของเจ้าตัวด้วยนะครับ จังหวะยิงติดไซก้อย
ก็ลงสนามเกมนี้เป็นเกมที่แปดนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้เล่น สำรองครับ
อือหือ
เอสซาดี้วันนี้มีโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงและก็ทำสกอร์แรกของฤดูกาลได้สำเร็จครับ
ครับโอ้โห คือจังหวะ บุกเพลินๆของตราดนะครับเจอจังหวะสวนขึ้นมาจริงๆขึ้นมาเทโรได้เล่นมาเวลายังมีอีกพอสมควรเลย วางยาวมาครับให้ฤทธิเดชจับบอลดีด้วยฤทธิเดชลูกนี้บอลพันแค่มหาเข้าซ้ายแล้วซัดลูกนี้อ้าวโอ้กลายเป็น สองศูนย์ ดูครับ บอลยาวเล่นคนเดียวโอ้โหดูครับปิดสกอร์
จังหวะทิ้งยาวมาให้กับฤทธิเดชครับ เกี่ยวบอลลงสวยงามมากครับโดนขวางโดนเกี่ยวอยู่แต่งหนึ่งแต่งสองแล้วมีช่องนี่ปั่นทันทีครับบอลนี่โค้งเสียบโคนเสาไกลเข้าไปครับ เนี่ยครับแนวรับของตราดสกัดบอลไม่ขาดครับบอลพันแข้งพันขาแล้วฤทธิเดชเนี่ยไปเกี่ยวกลับมาครับแล้วก็ยิงแบบปั่นปั่นลูกเลียดเข้าไปเลยครับ
โอ้โหนี่ ใช้ตัวบังอยู่ฤทธิเดช โอ้โหวันนี้ลงมานี่จังหวะบอลเข้าทางจริงๆจับบอลลูกนี้สัมพันธ์ เปิดมาไม่แม่น สวนกลับมาใหม่เอาแล้วครับเกี่ยวได้ซ้ายให้มาเกี่ยวบอลได้แล้วลูกนี้ถึงก่อนด้วยยกลูกนี้เอาแล้วครับไล่ขึ้นมาแล้วครับ แหมฟิเลอร์ซันนะครับทำประตูให้เจ้าบ้านตราดไล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งต่อสองแล้ว
เป็นจังหวะที่จ่ายตามช่องแล้วหลุดเดี่ยวมาแบบเดี่ยวๆเลยครับฟิเดซันแล้วก็สกิดบอลให้ข้ามตัวเจ้าถิ่นดูอีกครั้งครับคิสแลงครับจ่ายจังหวะนี้ไม่ล้ำหน้าครับ จับหนึ่งจังหวะแล้วก็ตามมางัดเข้าไปครับฟิลเลอร์ซัน
กลายเป็นตัวเป้าจ่ายให้ตัวเปิดนะครับ ครึ่งแรกเนี่ยฟิลสันเปิดหลายครั้งไม่แม่นแต่จังหวะนี้เป็นคนปิดสกอร์เอง
ก็เป็นประตูที่สามของเจ้าตัวนะครับในฤดูกาลนี้ นี่ครับอธิพงศ์กิจคาพยายามจะออกมาปิดมุมให้เร็วแล้วนะครับแต่ฟิลเลอร์ซันเนี่ยถึงบอลก่อนแล้วก็สกิดบอลเบาๆงัดให้ข้ามตัวอธิพงศ์
ลุ้นจากจังหวะนี้ครับ เปิดมาลูกนี้มงเช็ดแล้วชนเสาโอ้โหไม่ได้ครับ แม่นเสาซัดอีกทีนี้ติดอนุพงศ์แล้วต้องเคลียร์ที่
ครับไม่เสียประตูตีเสมอจังหวะนี้ จังหวะแรกเนี่ยเป็นจังหวะที่อุเทนสมานไทยเนี่ยมงแล้วบอลไปชนเสานะครับได้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ยังปฏิเซฟดูอีกครั้งครับเนี่ยครับได้ขึ้นมงนะครับเป็นจิรพงศ์ครับลักสงครามที่มงจังหวะเหลี่ยมกลับไปเข้ากรอบประตูตัวเองอีกครับ
โอ้โห ไม่ได้แล้วก็นี่ครับกลายเป็นสามแต้มของคู่มาเยือนนะครับโปลิศเทโร
สิบห้า ตุลาคมจบเกมนี้ครับทำให้ตราดเนี่ยหยุดอยู่ที่เก้าคะแนนขณะที่โปลิศเทโรมีสิบ